สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเจอกันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ ลาวสตาร์นะครับพี่ๆเนาะก็ถือว่าเดินดีมา2วันติดแล้วนะครับพี่ๆเมื่อวานนะครับผมให้6กับ0เนาะผลที่ออก869กับ92ใครรูดที่6เข้าไปที่69ตรงๆเน้นๆนะครับ ดีไม่3ตัวตรงเนาะอันนี้869ให้069นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP ให้3กับ9ผลที่ออก4 6 2 3 5 9ไม่มาท่านใดเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่35ตรงๆนะครับแล้วก็ท่านใดที่ติดตามอีกสูตรที่ผมแนะนำนะครับว่าท่านใดที่ชื่นชอบในรอบ VIP นะครับให้ดูผลลาวสตาร์2ตัวบนล่างนะครับแล้วเลือกมาวิ่งรูดในรอบนี้เนาะ2มานะครับแล้วก็6มานะครับผม3ตัวเลือกเนาะ9 9 6 2เนาะนะครับแต่ว่ามา2ตัวนะครับ ก็ท่านใดที่ติดตามก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วน แนวทางนะครับวันที่25นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ วันที่25ผมให้ไปที่เลข8กับเลข4นะครับพี่ๆสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข4ปากกาก็เหมือนจะหมดนะครับพี่ๆ42 46 49นะครับ82 86 89 3ตัว842นะครับ สีอาจจะจางๆนะครับพี่ๆเนาะ เพราะว่าปากกาน่าจะหมดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ซื้อใหม่นะครับ ลาวสตาร์ VIP ผมให้ไปที่เลข1กับเลข7สายรูดนะครับให้ไปที่เลข7 72 75 76 12 15 16 3ตัวนะครับ176 นะครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP วันที่ 25 สิงหาคม 2568 ก็ขอให้แนวทางนะครับเดินดีอย่างต่อเนื่องเนาะขอให้ปังๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ชื่นชอบสายวิ่งสายรูดในรอบลาวสตาร์ VIP นะครับก็ลองสังเกตดูผลลาวสตาร์เนาะแล้วเลือกตัวใดตัวหนึ่งตัวเด่นนะครับ ไปวิ่งรูดนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ